ไม่มียา
หนูเปิดเจโรเหรอชานม
ลวก
อ้าว
วิ่งดิ กูจะตายเพราะวงนี่แหละ เป็นไงอยู่นอกวงสึกไปเปิดเขา เป็นไงตายไหม ตายไหมกู
ลงเว้ย ลงมันเยอะ มันล่อตีน
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
กูตายเนี่ยกูตายเนี่ยกูว่าแล้วไงมึงไปเปิดมาทำไมเนี่ย
เห็นเหรอ
ไอ้วอยวอหน่อยน้องไอ้วอหน่อยน้อง
หืม
ไอ้วอยวอยวอ
เฮือข้างหลัง
อ้าว โอ้โห เอาได้แล้วเด็กคิดเนี่ย
เดเยอะนะเดตรงเดอะข้างหลังเดเยอะเออสี่ตี้หนึ่งอะ
แต่ทิก
อยู่นี่แหละ <laughs> ก็แล้ว
มันจะเล่นยากกว่า freefire นะ freefire ไม่มีอะไรเลย
โหยากกว่าเยอะปุ่มก็เยอะกว่า
ปุ่มเยอะมีใช้ไม่หยุดเก็บปุ่มหรอก
โอ้ย
มันไม่ชินตาไงลุง
เสียงเสียงเสียง เอ ดับเบิลยู แม่งสะใจดีว่ะเสียง เอ ดับเบิลยู อ่ะปุ้ง เสียง เอ ดับเบิลยู มันสะใจดี มาแล้ว มึงเก็บของทำไมเนี่ยมึงไม่เห็นคนเหรอเนี่ย
ตัวเดียวป่ะ
<laughs> มันไม่เห็นคนหรือ
เฮ้ยมันบอกกัน เอาโปรไฟล์ก่อน
เฮ้ยทีเดียวยังไง เอ ดับเบิลยู เนี่ย
มันวิ่งเข้าวงมาดิมันโดนบ้องวงอะดิ
เฮ้ย ตัวละเม็ดเลยอ่ะ เอ ดับเบิลยู อ่ะ
ถ้ามีเกาะไม่ไม่เม็ดเดียวหรอกถ้ามีเกาะ ถ้าไม่มีเกาะถ้าเป็น A W A W อะโดนปะเม็ดเดียวไม่น่าจะล่วงแล้ว
เห็นไหมดูดิตัวละเม็ดเลย
ลุงพูดลุง
ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่มีเกาะโดนถ้ามีเกาะโดนน้อยถ้าไม่มีเกาะถ้ามีเกาะเอ้ยถ้าไม่มีเกาะโดนสามร้อยเลยอะ
ไม่เลย
ไปไหนวะไปไหนวะ
Y ป่ะน่ะเอ
ถ้าเป็น เอดับเบิลยูนะ
ดับเบิลยู Y ป่ะน่ะ Y ป่ะ
ธรรมดาเลยฮะ
ธรรมดาเหรอ
นะ
มัน
ฮะ
คุยกับ
ได้ ดับเบิลยู เหมือนกันนะน่ะ
ฮะ อะไรนะลุง
คุยกับแฟนเหรอ